โอ้ยผีมาแล้ว โอ้ ยผีมาแล้วตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยตัวมันเริ่มนะครับ วันนี้น้องโฟนพาคุณลุงมานั่งรถไฟที่ไหนลูก
เดี๋ยวมาบังแท
เดี๋ยวมาบางแคนะครับ คุณลุงไม่เคยนั่งก็เลยพาคุณลุงมานั่งรถไฟนะครับวันนี้ เฮ้ยนั่งดีๆเดี๋ยวกางเกงเลอะหมดแล้วเนี่ย เอาสวัสดีเพื่อนๆก่อน สวัสดีครับเอ้ย วันนี้วันอาทิตย์คนจะเยอะนิดนึงนะครับรถไฟ รถไฟเนี่ยจะขึ้นได้ก็ถ้าเราช้อปปิ้งในห้างนะครับเกินห้าร้อยนะครับก็เอาบัตร ใบเสร็จนะครับมาแลกตั๋วที่นั่งนะครับที่ตรงนู้น นั่นนะครับ หน้าน้ำตกอะครับตรงนั้นจะมีโต๊ะที่เขารับแลกบัตรแล้วเขาจะให้บัตรวันนี้หนูได้บัตรคิวเบอร์อะไร
สี่
เบอร์สี่ใช่ไหมลูกแล้วพอรถไฟมาเราก็มาขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอรถไฟออกนะครับ
เออ
เฮ้ยอย่ากระโดดอย่ากระโดด
ป้าลูกนั่ง
มันสกปรกนะลูก นี่ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรไหนดูให้เพื่อนๆดูได้ทำอะไรอ่ะ ไหนดูทำอะไรทำอะไร ไหนเนี่ยป้าป้าส่งอยู่ไหนตรงไหน
ตรงนี้
มันมีอะไร มีอะไรบอกเพื่อนๆสิ
มันไม่รู้เลยมันคือที่ขุดเชือก
คืออะไรอย่าไปแกะนะแต่เวลารถวิ่งเราเราห้ามเอามือออกไปนะครับเพราะเดี๋ยวมือจะขาด มือจะขาดเลยนะ อ่าเดี๋ยวป้าส่องข้างบนให้ดูนะครับ เราจะไปแล้วโอเคโอเคครับเดี๋ยวเรารอรถออกนะครับ พี่คนขับขึ้นรถไฟไปแล้วนะครับเปิดแล้ว ตึงตึงปูนปูน ปูนปูน ไปแล้ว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  โอ้ โอ้ไปแล้วไปแล้ว อ๋อ ไปแล้ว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  โอ้น่าตื่นเต้นมากเลยครับน้องๆ โฟนมองอะไรอยู่เลย มองอะไรอยู่จะไปจับอะไรอีกแล้ว
ไฟ
พอไฟตรงไหน อ๋อไฟไฟตรงไหนอ๋อตรงนี้มีไฟอ๋อ ว้าว
กลัวเลยอ่ะ
ใช่โอ้มีไฟทั้งขบวนเลยนะไฟสวยด้วยนะเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ มันมีตัวอะไรด้วยอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยผีนี่หว่า ผีผี มีผีด้วยอ่ะ วาย คน ผี เฮ้ยมีผีด้วย วาย ว้าว
เขาเห็นพัดลมไม้
ไหนพัดลมไม้ ตรงไหนลูกพัดลมไม้
พัดลมไม้ที่เป็นอย่างนี้แหละ แล้วไฟมันจะ เราหนูก็เคยเห็นพัดลมไม้
ปิ้ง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  โอ้ โอ้เขาจะวนรอบไหนแล้วเราไปดูนะว่าเขาจะวนไกลเปล่า รู้สึกว่าเขาจะวนไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะอันเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยเสียงนกอ่ะ นกอยู่ตรงไหนมีเสียงนกด้วย โอ้
บ้านหนูมีตุ๊กตานกด้วย
เหรอโอ้ นี่ไงนกแก้วนกแก้ว
บ้านหนูมีแก้วด้วย
นกแก้วนกแก้ว นกแก้ว
มีปลาด้วยปลา
มีปลาใช่ไหม
บ้านหนูก็เป็นปลา
ก็วันก่อนไงที่เราไปรีวิวให้เพื่อนๆดูไงอ๋อ กรงนกกรงนก อ๋อ ปิ๊ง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  โหวนไกลเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้คุณลุงเราคุณลุงเราพามาเลี้ยงข้าวนะแล้วก็พามานั่งรถไฟด้วยวันนี้
โอ้เขาวนไกลมากเลย่
ใช ดีไหมดีไหมลูก ฮะไม่ดีเหรอทำไมอย่างนั้นน่ะ
อยากเอาไปไป
ให้เขาไปวนที่บ้านเลยปะ <laughs> วนไปหน้าบ้านเลยปะเราก็วนกลับมา ปิงปริง เฮ้ย ไอ้ทำอะไรอ่ะ กระตกหรอก โอ้ โอ้โหต่อคิวต่อคิวทำอะไรกันเนี่ย โอ้ชาไข่มุกต้องต่อคิวเลยอะ เยอะมากร้านอะไรเนี่ย คอยเถอะ ชื่อร้านอะไรนะ เค โอ ไอ คอยเถอะ ชื่อร้านคอยเถอะ คอยจริงๆครับเต็มร้านเลย ร้านคอยเถอะ โอ้ย super sale ตอนนี้ ถ้าแม่มาด้วยนะต้องลงแน่เลยอ่ะป้ายแดง อ้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยสีนี่ เฮ้ยน้องโฟนชอบสี นี่มาแล้ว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  เฮ้ยไม่เอาสิลูก โอ้วันนี้วันนี้เขาขับไกลนะครับเนี่ย นี่เขาขับไกล เอาห้ามเอาหัวออกครับเดี๋ยวหัวขาดเดี๋ยวหัวขาดครับ ห้ามเอาหัวเอาแขนออกไปนะ เดี๋ยวหัวแขนขาดนะ ขาดไปต่อไม่ได้นะหัวหลุด อุ้ยผ่านผีอีกแล้วอ่ะ นี่ไงผี ที่เมื่อกี้เราเจออ่ะ โฟนเห็นยังเห็นผียัง โอ้ยผีมาแล้ว โอ้ย ไอ้ผีมาแล้วตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยตัวมันเริ่ม โอ้
วนไป
นี่ครับ
ต้นไม้อยู่ร้านนี้ด้วยแม่นี่
น้องโฟนต้องไป
อะไรนะ
ต้นไม้อยู่ร้าน
พัดลมไม้อีกแล้ว โอ้ยมีจริงๆด้วยพัดลมไม้อยู่ข้างบนเห็นไหมครับ นี่พัดลมไม้นะพัดลมไม้ อ่าไปเลย โอ้ย มาแล้วไม่ได้นั่งนี่เหมือนมาไม่ถึงนะครับที่นี่ ต้องมานั่งทุกครั้งเลย นะ โอเคแล้วครับถึงแล้วสุดสายที่เดิมเดี๋ยวเราจะลงละเอาน้องโฟนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวเราจะไปแล้ว บ๊ายบายก่อนเราอย่าลืมอะไรอย่าลืมอะไร ติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ป๊าป๊ากับน้องโฟนบ๊ายบายไปก่อนนะครับสวัสดีครับอาลุงเซิร์ฟบ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย